คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้นโดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรรับคำแนะนำนะคะ สวัสดีค่ะวันนี้มาเจอน้องหมวยเพลงนะคะอย่าลืมนะคะอย่าลืมกดอะไรนะคะอย่าลืมกด subscribe นะคะนี่เลย subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหมวยกันด้วยนะคะ แล้ววันนี้หมวยก็มีเว็บดีๆมาฝากอีกเช่นเคยนะคะเว็บนี้เลยเว็บ Super Slot 5G นั่นเองแจกทุกคลิปแจกง่ายแจกจริงแจกดีมากนะคะกติกาค่ะแจกเครดิตฟรีนะคะให้นำคลิปนี้ไปแชร์ลงกลุ่ม Facebook 5 กลุ่มนะคะก่อนแชร์เขียน user ตัวเองลงไปนะคะแล้วก็แชร์ทั้ง 5 กลุ่มเลยแล้วก็แคปมาส่งมาให้แอดมินและที่สำคัญนะคะโค้ดท้ายคลิปสำคัญมากแคปส่งมาให้แอดมินอีกเช่นกันนะคะ แค่นี้เองง่ายๆก็จะได้รับของฟรีๆดีๆไปเลยแล้ววันนี้หมวยก็มีค่าย pg มาฝากอีกเช่นเคยนะคะชื่อเกมอะไรมาดูกันเกมนี้ก็ปังไหมก็ได้อยู่ถือว่าโอเคนะคะไม่เสียหายเนาะ โอเคเกมอะไรมาดูกันนะคะ อย่าลืมนะคะให้กำลังใจหมวยด้วย เกม Queen of Bounty โอเคมาดูกันว่าจะปังสมชื่อไหมที่เขาร่ำลือกันมา ไปค่ะแกะเลยไปวันนี้หมวยมีทุนอยู่ 2,700 นะคะ กลมๆไปจัดไปค่ะ มาดูกันว่าวันนี้หมวยจะได้เท่าไหร่ ที่สำคัญนะคะทุกคลิปหมวยจะย้ำเตือนคนที่มาเล่นใหม่เสมอว่า ให้อ่านการจ่ายเงินของเกมก่อนเพื่อทุกคนจะ
Nice.
ได้เรียนรู้และ เข้าใจการเล่นของเกม จะได้ไม่แบบไม่เสียฟรีๆหรือเฮ้ยแป๊บเดียวหมดอะไรอย่างเงี้ย
Yes.
ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นอยากให้ทุกคนทำความเข้าใจกันก่อนนะคะเป็นการศึกษาตัวเกมแป๊บเดียวค่ะศึกษาไม่ยากแค่อ่านเนาะแล้วแบบเบ็ดเนี่ยหมวยแนะนำก็ให้ต่ำสุดดีที่สุดค่ะเพราะว่า
Nice. Excellent.
หมวยก็จะเล่นอารมณ์นี้ว่าแรกๆก็จะเรียนรู้ก่อนว่าเกมนี้มันแตกยังไง
Come on.
แล้วหลังจากนั้นหมวยค่อยปรับเบ็ดหรือช่วงไหนมีซื้อ free spin โอเคมีหมวยก็อาจจะเล่น แรกๆหน่อยๆก่อนแล้วค่อยแบบ ขยับเลเวลไปเรื่อยๆอะไรประมาณนี้ค่ะเพื่อเป็นการแบบ ไม่เสียเยอะเนาะอะไรอย่างนี้ก็อยากให้ทุกคนแบบว่าได้ลองเล่นกันนะคะหมวยบอกเลยว่ามันปังจริงๆหมวยแบบ
Nice. Excellent.
I love การ play สล็อตอะไรอย่างเงี้ย มันฟินมันดี เอ้ย scatter ต้อง scatter ได้ full bonus เอาล่ะ 10 free spin ไปครั้งแรก อันนี้ไม่ได้ซื้อนะคะ บอกก่อนว่าไม่ได้ซื้อเพราะว่าเกมนี้ไม่ได้มีซื้อ free spin แต่เป็นการที่แบบเราเล่นเราได้จริงๆ ไปค่ะ ไปค่ะ big win เชย oh my god ฉันได้อีกแล้วนะเธอ 150 บาท ก็เลิศนะสำหรับไม่ซื้อ free spin เนี่ย แป๊บๆเห็นไหมคะว่ามันปังจริงๆ ปั๊มสมชื่อเกมสลัด โจรสลัดนะคะ เกมโจรสลัด บอกเลยว่าปล้นดีมาก ปล้นเก่ง นางปล้นเก่งมาก นางแบบ เฮ้ย แค่นิดนึงเอะอะก็ได้แล้วอะนางปล้นแบบ
Nice.
ปล้นเหมือนน้ำอะบอกเลย
Excellent.
นางเก่งนะคะ
Come on.
มีใครถูกหวยมั่งครั้งงวดที่แล้วที่ผ่านมา
Come on.
โอ้หมวยซื้อไป10ร้อย อุ๊ย ได้ big win อีกแล้ว เลิศเด็กแม่ เลิศมากแม่ เฮ้ย เลิศกว่านี้ไม่มีแล้วนะ แป๊บๆเอะอะ big win เนี่ย ไม่มีนะจ๊ะ 2,900 แล้วนะจ๊ะ ครั้งที่แล้วหมวยเล่นหวย เล่นไป100ดีไม่เล่นเยอะ Total win ได้ทั้งหมดเท่าไหร่ 322 บาท ตั้งแต่เล่นมา มันเลิศอยู่นะแก ว่าไปนั่น บายค่ะ ไปต่อ หมวยซื้อไปนิดเดียวเอง มันก็เลยไม่ค่อยผิดหวังเท่าไหร่ แต่ที่ผ่านมาก็2งวดแบบ
Great job.
ปังๆมาตลอดอะ ใครมีเลขเด็ดนี่แบบใต้คลิปนี่มาบอกกันได้นะ เพราะว่าหมวยก็เอาเกมปังๆมาฝากกันทุกคนอะใครมีเลขเด็ดก็มาฝากหมวยกันด้วยนะ รู้เปล่า เห็นใจหมวยกันหน่อย คอเดียวกัน <laughs> ว่าไปนั่น โอเคค่ะ 2999 แล้วนะจ๊ะ จาก27อ่ะ ก็เลิศอยู่นะแก แค่ว่าไป
Nice.
นะคะ ที่อยากจะบอกว่าที่หมวยเอาพวกคลิปมาให้ดูเนี่ย เขาเรียกว่ามาให้โบนัสให้รางวัลให้ของขวัญกันทุกๆคนสำหรับคนที่เล่นมาตลอด เฮ้ย เออาแบบเหมือนเป็นแฟนพันธุ์แท้ของเราอะเล่นตลอดเนาะแบบให้คืนกำไรให้ทุกคนอะไรประมาณนี้ ก็อยากให้ทุกคนมีกำลังใจในการเล่นต่อ คือเอาง่ายๆหมวยแจกทุกคลิปสังเกตใครที่มาเอาแล้ว มาเอา free spin ไอ ฟรีเครดิตฟรีก็ยังได้อีกได้เรื่อยๆถ้าคุณแบบเป็นแฟนพันธุ์แท้ของเราจริงไหม หมวยแบบ เฮ้ยมันก็เลยเป็นกติกาที่แบบว่าอยากตอบแทนทุกๆคนต่อความดีทุกคนที่ผ่านมาที่ว่าสม่ำเสมอกับหมวยมาตลอดเนาะกับ Super Slot 5G กันมาตลอด ขอบคุณจริงๆขอบคุณแทนทุกๆคนนะคะ ก็แบบ เฮ้ยมันดีจริงนะเห็นไหมเออ่านนี่ก็ได้แล้วอะ
Nice. Excellent. Come on. Great job.
การเล่นที่ดีนะคะคือการรู้ตัวเองค่ะ รู้เสียรู้ได้ ดีที่สุดค่ะ มันเป็นการเตือนสติ นะคะสติ การใช้อะไรต้องใช้สตินะคะ หาเงินต้องใช้สติค่ะตอนใช้เงินอย่ามีสติค่ะใช้ค่ะเต็มที่ ไม่ใช่ โอเคได้ 3,000 แล้วเลิศนะแก ไข่ นี่มันจะมีแบบประเด็นร้อนประเด็นแรงมาก นะ
Nice.
ล่าสุดหมวยลงทะเบียนแล้วนะ โควิดเนี่ยฉีดแล้วนะ โอ้ยตกใจนึกว่าใครเคาะประตูห้อง ตกใจหมด ไปค่ะไปค่ะ ได้ scatter อีกไหมอ่ะ ไม่นะ scatter แค่3ตัวปกติบางเกมเนี่ยจะมี scatter 5ตัว scatter 4ตัว
Nice.
มันอยู่ที่เกมด้วยว่า เกมนั้นอ่ะเขาจะให้ scatter กี่ตัวเราจะได้ free spin แต่เกมนี้ดีแค่3ฟรี ก็ได้แล้ว เลิศนะถือว่าง่ายมากเลยนะ เห็นไหมปล้นได้ใจปล้นดี
Nice.
อุ้ย ลดลงมาแล้ววะ
Excellent.
ไม่นะ oh my god ไม่นะอย่าทำร้ายคนที่ไม่มีใครด้วยคำว่ารักเลย
Yes!
นะคะอย่าทำร้ายกันเลย วันนี้ปกติอะ หมวยจะไม่เล่นกลางคืนมาทำคลิปกลางคืนแต่วันนี้ลูกหลับ
Nice.
ก็เลยแบบ กลางวันได้ ปกตินี่จะหลังเที่ยงคืนตลอด
Yes!
จริงไหมทุกคนถ้าใครเป็นแฟนพันธุ์แท้หมวยจะรู้ดีว่าหมวยจะแบบว่าปล่อยคลิปตอนเที่ยงคืนตลอด เนื่องจากลูกนอนนะ ช่วงนี้ลูกนอนเยอะช่วงกลางวันก็มีเวลาหน่อย
Nice.
นะคะใครมีเพื่อนชวนเพื่อนมานะคะ เล่นกัน ทั้งเพื่อนทั้งคนชวนได้หมดทุกคนไม่ scatter ฉันมาต้องมา scatter scatter มาแล้ว Oh my god oh my god oh my god oh my god โบนัส แล้วเลือกเท่าไหร่ดี10 free spin ไปค่ะ จัดไป ดีใจ โอ้ my god
Yes!
ทำไมมันดีอย่างเงี้ย โอ้ สุดยอด มันเป็นอะไรที่เลิศมาก มาดูกันว่ามันนี้จะได้เท่าไหร่อ่ะ เลิศกว่านี้ไม่มีแล้วนะจ๊ะ
Nice.
เกมนี้สุดปังนะจ๊ะบอกให้ โจรสลัดของจริงปล้นเก่งมันเทน้ำมาก
Yes!
คือแบบ เอะอะปล้นอีกแล้วอ่ะ มันโอ้ my god
Nice.
เดี๋ยว เธอปล้นปะเนี่ย
Yes!
อะไรเนี่ย เดี๋ยว ไลฟ์ free spin แล้วเหรอ
Nice.
ฉันยังไม่ได้อะไรเลย สาม เท่ากับ win Total win โอ้ my god 58 บาท ไปนอนไหม เราควรนอนไหมกลางวันน่ะ ควรนอนนะคะ แต่ก็ยังดีค่ะ คือถึงจะไม่ได้แบบเลิศอะไรขนาด แต่มาชี้เป้าว่าเกมเนี้ย free spin ง่าย คือหมวยทุกจะทำทุกคลิปเนี่ย หมวยจะมาชี้เป้าเสมอว่าเกมไหน free spin ง่าย เกมไหนแตกดี แจกดี เกมไหนที่แบบเล่นง่าย มันเป็นการชี้เป้าค่ะ ให้ทุกคนได้ enjoy ไปกับมันเนาะ มาดูเพื่อความสนุก แล้วก็เป็นไกด์ในการบางคนเนี่ยไม่รู้หรอกว่าเข้ามาใหม่ๆ เกมไหนมันปังวะ เฮ้ยเฮ้ย ฉันได้ free spin อีกแล้วเหรอ เลือก10 free spin เหมือนเดิมนะคะ คือบางคนไม่รู้หรอกว่าเกมไหนมันเล่นง่ายเล่นยาก เพราะว่าเขาเพิ่งมาใหม่ หมวยก็อยากจะแนะนำเป็นแนวทางให้ทุกคนนะคะว่า เฮ้ย เกมไหนดี เกมไหนปัง ส่วนใครที่เล่นแล้วก็นี่เลย มาดูเบื่อๆ เพื่อเอาอันนี้ก็ได้เนาะ ก็ขอให้ทุกคนได้ทำกิจกรรมร่วมกัน ก็ยังดีหมวยก็ชื่นใจแล้ว โอ้ยได้ big win ตั้ง90 ไม่เสียแรงเด้อ ไม่เสียแรงเด้อ เราอย่าไปหวังอะไรที่มันสูงจนเกินตัวค่ะ เอาเป็นพอประมาณ
Nice.
เอาไว้แบบค่าขนมวันนี้ วันนี้ฉันอยากได้อันเนี้ย ฉันอยากจะดูหนัง ฉันอยากหาขนม อย่างหมวยบางทีหมวยเล่นเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างที่หมวยเล่นน่ะ หมวยให้ลูกหมดเลยนะ
Nice.
มันเป็นแบบ
Excellent.
เราเล่นแล้วเราได้อะ เราก็แบบ เฮ้ย วันนี้มีค่าขนมให้ลูก วันนี้มีตังค์ซื้อของเล่น เห็นไหม คือแต่อย่างหมวยไม่เคยหมดไปกับอะไรที่มันแบบ เฮ้ย ฉันต้องได้ ฉันต้องได้เยอะๆ ไม่นะ หมวยไม่รู้สึกไม่อยากทำแบบนั้น เพราะว่ามันเป็นการเสี่ยงอะ ทุกการลงทุนมีความเสี่ยงหมด เฮ้ย เท่าวินตั้ง212 32 บาท เฮ้ย มันเลิศอะแก ทุกความเสี่ยงคือแบบ เฮ้ย 3,200 แล้วนะ จาก 2,700 ก็เยอะอยู่นะ
Yes!
ก็เยอะอยู่นะ นั่นแหละค่ะอย่างที่บอก
Nice.
ไปค่ะ ไปกันค่ะ วันนี้จะได้เท่าไหร่ วันนี้จะปังหรือจะเปี้ยหรือจะล่มหรือจะอะไรก็แล้วแต่ ก็ขอให้แบบเป็นแนวทางทุกคนเนาะ อย่าไปคาดหวังว่า โอ้โหแม่งจะแบบ กะรวยเลยอย่า
Nice.
ค่ะ อย่า เฮ้ยทำไมมันลดลงน่าฉันต้องได้ free spin ฉันต้อง free spin ฉันต้องได้ free spin free spin ฉันต้องลง ฉันต้องมง Oh my god free spin อีกแล้ว เห็นไหมว่าเกมนี้ free spin เลิศมากเธอ เห็นไหม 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 free spin คือสุดมากมากจ้า Oh my god Oh my god Oh my god โอ้ปังแล้วขนาดนี้เนี่ย
Yes! Great job.
เห็นไหม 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 บอกเลยว่ามันปังจริงๆ เชื่อหมวยยัง แบบ free spin แบบ Oh my god มาก
Nice.
แต่ก็ไม่ได้แบบ เขาเรียกว่า
Yes!
ได้อะไม่ได้เยอะมากแต่
Great job.
free spin เลิศเลิศจริงๆ เลิศแบบเลิศมาก
Nice.
เห็นไหมคะว่า remaining ว้าว เมื่อกี้ได้แถมด้วย มาดู total win กันค่ะ วันนี้รอบนี้ได้เท่าไหร่ ได้104 บาท กับของฟรีๆนี้ไม่ได้ไอ้นี่นะ ไม่ใช่ย่อยนะจ๊ะ อยากจะบอก โอเคค่ะ วันนี้หมวยก็มาเล่นให้ดูประมาณนี้เนาะ โอเค นี่เลยค่ะโค้ด ใครนะคะ ใครที่ add ไลน์หมวยนะคะ ด้านบนนะคะ นี่เลยด้านบนประมาณนี้นะคะ add มาคุยมาเกมไหนปังเนาะ ส่วนใครจะเล่นเกม add ไลน์ข้างล่างเลยค่ะ @slot super slot 5G นะคะ แล้วอย่าลืมนะคะ โค้ดท้ายคลิปเนาะ โอเค แคปไปเลย ส่งให้แอดมิน สำหรับวันนี้ บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบาย